สวัสดีครับผมน้องครับสวัสดีครับ สวัสดีวันที่สามของการเก็บเห็ดละโงกครับ คุณพ่อเห็นมัน โอ้ย
ตรงเนี้ยละ
โอ้ย คือเป็นสัน
เฮ้ยเห็ดเนี่ย
โอ้ยคือเป็นจังสา ว้า
นี่ที่ละ
ย
ยังไหนใส่อยู่
อ๋อ พี่น้อง
เดี๋ยว
คือเป็นสันละ
ขออันนี้นะ
เซลฟี่ป่ะ เออคือจะเป็นสันละ เฮ้ย
เอ้ยพี่น้องเบิ่ง
อืมขี่มันอยู่
ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ
โอ้ยตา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 ยเห็ดเห็ดเห็ด อ่า พ่อไอ้แม่เอ้ย มันยุ่งสี่เนาะ มันก็สุดยอดแล้วเนาะ อือไหนพ่อบอกสิเดี๋ยววันมาจอย
เออนี่ล่ะแล้วเก็บอยู่นี่ล่ะ
ใครนะ
เกิดต่อกันออกมา อืมพี่น้องเบิ่ง ดอกงามคักบ่
จบไปละ
ฮะ
อิน เออ
พี่น้องเบิ่ง
ดอกเห็ด
ปาดตีนไว้ เอ้ย
โหดพูดอกเห็ดไหม อืมเดี๋ยวพี่น้อง
คุณพ่อล้อหมานว่านแล้วได้อีล่ะ สามสิบดอก
เอ้ย ข้าวโพดไปเนาะ
มันว่างได้อยู่ดอกเนาะเฮ็ดละง
โอ้ได้เบิดเลยเฮ็ดหยังก็ว่างได้
อ๋อมันไม่ตัว
อ่า
เอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
สุด สุดยอดละ
ถือแม่น
แม่นที่กลางหูกลางกันอยู่ให้พี่น้อง
แม่นกลางคันอยู่ให้ลูก
อ่า
เอาแม่นก่อนเนาะ
เออ จบครับบ่พี่น้องจบครับบ่
อืม
งามครับบ่เอาไปพ้องสีเฮ็ดใดเขาเจ้าวะ
ก่อน
เออ ไปพ้องสีเฮ็ดจังไดงามบ่เลยเนาะ จบบ่พูดนะ เฮ็ดไหม ปวดพูดครับ
อืม
อืมดอกนึง ใครที่ว่ามีเยอะเนาะเรื่องใด
อืมเนาะ
ดอกนี้ก็ปวดพวกดอกนี้ก็ได้
อืมนี่ก็มูได้ดอก
เขาอยู่ไปหาบ้านดิ
อืม
อืมบอกนี่ไหม
อ้าว
เสือเสียงยังไงบ้างเด้อ
จักดอก สี่ ห้า หก
หก เจ็ดดอก
เจ็ด พี่น้องเบิ่ง อือดันสร้างค่ะ
ใช่ใช่ใช่โอ้เลย
คุณพ่อแล้วมัน สวยมากค่ะ กี่ละ ตันซ่อนค่ะ
จบแล้ว
คุณพ่อแล้วหมาน
เราเห็ดไหม
เห็นจักสามสี่โมงเต็มตาเด่นเนาะ
โอ้ยเต็มตาเนี่ยไปไปไปซะก่อนละ
เอ้ยล่ะ เห็ดไหม ตันซ่อนค่ะพี่น้อง ไปเห็นในเด้อห้าวแบบนี้สิจิกเพียกอยู่
พูดแล้วเนาะ
เออ ไปไป พาไปหา
ไปลองไปหาอีก เก็บก่อนนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ พี่น้อง บ่ พี่น้อง โอ้คุณพ่อเห็นไหมพี่น้อง
เบิ้งพี่น้องมาเบิ้งเฮ็ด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  เดินซ่อนบ่พี่น้อง เฮ็ด
เออ
คนกลายไปร้อยเที่ยได้นี่
โอ้ยย่างมันนี่
นี่อุ้มผูก
อืม
อืมหลังข้ามมาอีกอ่ะเจ๊ยิงเอพี่น้องคุณท่าคุณ
อืม
เจ๊หญิงเห็นต่อไป มันล่ามไปพี่น้อง
พอมัน เจ๊ยาวก็เห็นคือกัน
เหยียบสวย
เออพี่
เหยียบสวยเหยียบสวย
เอ อไหนเจ๊
อืมค่ะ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 
พี่เดียวโอ้หาใครเจ๊ยิง
ค่ะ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 
เออคือกันเลย
เอาแม่เจ๊ยาวโอ้ยเฮ้ย
เจ๊เห็นป่ะเจ๊เห็นแต่
เด้เจ๊ยาวเห็น
เออเห็นแค่เดียวป่ะ
จ้า
เอ้า
สองไข่เฮี้ยงกันอยู่หันหลานแตก
ปวดนะ นี่พี่น้อง
คักอีคักอีหลี
นี่สองไข่โอ้
โอ้สองสองไข่ตัวนั้น
อาเจ๊ ดึก
สองไข่สองไข่
แบ่งกัน
แบ่งกันไปเนาะ แบ่งกันมาท่า แบ่งกันกันทุกคน
สองไข่สองไข่
โอ้แตกได้ไข่นี่ฮะ โอ้โหแตกแตก
เอา ไม่แน่นแต่ใครนี่
เอาอยู่เสียม
วันข้ามีด
อืม
วันข้ามีดมาสั่น
ข้างไม่
ข้าไม่
ข้าหาไม่
ก็กินนี่ได้หรือมืออื่นนี่
อ่าโอเค โอ้ยพี่น้องให้มาเบิ่งของแท้มาเบิ่งของแท้มัน
ว้า
เจ๊ยิงเห็นยังบ่เจ๊ยิงเห็นยังบ่
จอยมาก
เบิ้งค่ะก่อนจอยละ
ตั้งใจมา
พุ่น
มันเลี้ยงไปทางไหนเบิ่งอย่าเฮ็ดเร็วอย่าเฮ็ดเร็ว
อืมไล่มา พี่น้องเบิ้ง
ตาลายนะคะ
นี่นี่นี่ นี่
เฮ้ยอย่างงามครับ
พี่
โอ้ล่างมาดีเลย
พี่
อืมข้างในพี่น้อง
อืมว่าไหนละก็คุณแล้วหน่อย
พูดข้างในพูดได้พูด
สี่ไข่หนึ่งสี่ไข่หนึ่ง
พูดข้างใน
โอ้ยก็ดีค่ะแม่บ้าน
พูดทอดสิ
เออพี่น้องเอ้ย
โอ้หมูใหม่
พี่น้องเอ้ยมูไม่มูไม่
ห้ามโพด อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวกันโลดฮะ
เอาให้พี่ให้ให้พี่
ดีแท้ ดีแท้ดีแท้
นี่เด้กันนี่เด้เอาน้ำกัน
ให้พี่เด้นะโอ๊ต
ดีแท้
เริ่มจากไหนดีเรา
เออจัดไปจัดไปเจ๊พี่พี่พี่
มันเริ่มจากพี่พี่เริ่มจากนี่จนดอกนี่
ไล่ไปไล่ไป
เริ่มจากพี่ไป
อ่ะ
มองงามๆพี่
โอดจากมาทางนี้ค่ะโอดมาไปผีเฮ้ยไปผีเฮ้ย
ก็ดีครับบอกง่ายมากนี่อย่างไร
เอ
เอ้ย้
ย
ไป
พอดีเก็บผัก
ไปพี่น้อง
นี่มาเอาดอกนี่เข้ามานี่ โอดว่าไปผีเฮ้ยไป
เฮ้ยพี่น้องเอ
เอาดิ
ผีเฮ้ย้
ย เอาเอ้ยโดดดองโดดพี่น้อง
โอ้โดนตาเจ๊ยิง
อืม
โอ้ไปพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ดีครับเด้อ
โอ้ มูอยากเก็บเลย
เอาเก็บมาเข้ากับว่าให้โตมาเก็บ เข้าบ่ได้ว่าเด้
มันคำมันคำไปหมอหาหมอไหม
เออ
โอ
หาทาหาทา
้
โอ้ยพี่น้องสุดยอดมากเลย
ปวดโพเนาะ
อืม
โอดอยากมาทางพี่ค่ะว่าหัน
อืม
หันมาได้สิเห็น
อืม
เสือบ่เห็น
เห็นอยู่เนาะ
บ่เห็นดอกมันเป็นมันเขียนไว้ว่าเฮ็ดไปยิง
เรื่องในกาสากอยู่
อืม
ว่าขึ้นว่าขึ้นไปหันไปเห็นเห็ดก่อน
บ่ฟังฟังเห็น
เอ่อรู้เพียไปแล้ว
เก็บไปกันได้
อืมเก็บไป
อ๋อมันคือเป็นแถวดีแท้
เก็บเก็บเก็บเพื่อนเถอะ
เก็บจ้อยเก็บเก็บเก็บ
เขาว่าสิไปหาเก็บ
โอ้มันยังหลายอยู่มองหาผม
เฮ้ยบ่ยังหรอก
หาพ่ออยู่ที่ไหน
อืม
เดี๋ยวน้อง
อืมไปบ้านพี่น้องไปบ้านพี่น้องหาเจ๊เย้าพี่น้องใส่กระตาเลยเด้อเจ๊เย้าใส่กระ
ทางนี้
เออเนาะ
ตาเจ๊เย้ารถ
การฟังค่ะพี่น้อง
หลายหลายจนว่าเจ๊ยิงว่าเธอได้เจ๊ยาว
เกี่ยหญิงนะเป็นสิบ
โอ้ยถือไปแย่ต้องใส่ลวกใส่ตู้เย็นเก่าอีกอยู่นี่
พี่น้อง
ข้างในมีนะ โอ้โหไปข้างในข้างใน
บ่เมื่อบ่ดอน
พี่น้อง
โอ้ยงามแต่งามเนาะ
พอแม่นไปเศร้าผมที่ว่าหัน
โอ้ยเลยเตือน
ไว้ บ่ว่าแล้วเต้าเกินดี
มันสิบ่ห่วงได้เนาะเลี้ยงหลาย
นี่เดี๋ยวมัน
ก็ห้องตัวหลายค่ะ
อะไรอะไรเนี่ยละ
แต่งาม
เออ
จะได้ยังดอกหันเจ๊นับคู่นับ
นี่เร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
สามสี่ห้าหก
สิบ
สิบหกดอก
สิบหกดอกพี่น้องมูเดียว โหดครับ
เฮ้ยระบาดห้อง ไปทางไหนอีกระบาดห้อง
ไปไปไปต่อไปต่อ เอาเลยครับผมพี่น้อง
ที่เดียวกัน
ฮะ
ที่เดียวกัน
ฉีดยาเดียวให้พี่เบียร์ให้พี่สู้พี่น้องกิน
ที่ที่เบียร์เลยไม่ น้องเบ้อ โอ้งามคักเลย
บ่กล้ากินดอกนี่
ไม่สวยอ่ะ
บ่คือเห็ดพีบีไอดินแหละ
อ๋อสวยกระดอก
บ่กินเคยกินเองที อืมพี่น้อง จบครับครับจบครับ
งามบ่พี่น้องเอ้ย เฮ
จบจ้บจบจบ
ย
ไปแล้วป่ะ
นะเบิดจังไร
ใส่ไป
นี่เด้อ
โอ้ เอาออกแนวยาวเลย ลูกแนวงามเลย
อืม บ่ต้องย่านคนแย่งเด้อพี่น้อง
อยู่สองคน
บ่แม่นเฮ็ดปวกบ่มีไผแย่ง เพราะเราอยู่กันสองคนเนาะ
ดอกนี้ไหม
อันซ่อนค้าเดี๋ยวมาหมกูอยู่
ปวดปวดละ
อื
ตั้งเทเลยอยู่
ม เห็ดเหย้าเห็ดโอ๊ต พี่น้องเบิ่ง นี่ซุมนี้เฮาได้นำกันเบิดเด้อนี่เนาะ
เออแม่ครับเขาก็ได้
เฮาบ่ได้ทายบางหันพี่น้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่เบิ่งจ้ะ
เขาเปล่าเขาอยากเขาอยากคน
เออ แม่นเบิด
นับไหมเรียกดอก
เดี๋ยวจังนับ เอานับก็ได้สั
นับครับ
หนึ่งสองสามหกเก้าสิบสิบสามสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเศร้า เศร้าดอก
พอดีเป๊ะ
เออ
สาวดอกพี่น้อง
เศร้าดอกครับ ไปพี่น้อง
โอเค ลุยต่อน้องเอ้ยเขียวพ่อผู้บ่าวทหารพี่น้อง เมียคอยพ่อผู้บ่าวทหาร
นี่นะ
แต่เห็นเขาว่าทหารเลย้
เอ ยกะทหารตัวเลี้ยงกันซ้อมของเก๋หญิงหลด
โอ้เข้าแถวว่ะเข้าแถวว่ะ
พี่
เออพุ่นละ
วายวายวายงานไหน
เออพุ่นละพี่น้อง
นี่
น้องแล้ว
เอาดึงเลย
วาย
พี่น้องเบิ้ง
เออสองพี่น้องสองนับสอง
เห็นบ่
จอยนั่งหลังบ่ไปติ
มาหันน่ะเบิ้งอยู่เก๋
เขาสิหาเจ้าของเก็บเลย
เออข่อยมาซองเห็นหนีก่อน
เออเฉียว ทหารดอกนี่
ได้ยักดอกได้ยักดอก
นับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
ไปต้องหันเลยจอยว่ามาพี่
ไปไปต้นหน่อยๆนึงนะ
สามกินได้แล้ววะ
เออ
สี่
นี่อ่ะพี่น้อง โอ้ยโอ้ยนี่ดิ
ห้านี่ อันนี้หกอยู่ตีเดียว
ไหนไหน
อยู่ปลายตีน
เอาอีนี้ตลาดเหยียบมัน
อ่าหก
พอ พอลงไปหันป่ะ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ตรงกับ
หกบ่
จักลืมแล้ว
หก หกนั่นแหละนี่เด็ ห้าแล้วก็หกครับที่ครับเธอ แล้วก็เจ็ด
อืมค่ะ
อืมยังมาอยากมาหมองนี้หาลงมาคัก
แล้วก็แปด เก้า สิบ
อันเท่าก็ขืนนี่
สิบเอ็ด ยังไง สิบเอ็ดพี่น้อง
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสอง เอากล่องไว้เพราะเป็นอย่างได้พี่น้อง
สิบสาม สิบสี่
สี่
นี่ สิบห้า
เอา ไปไป
สิบหก สิบเจ็ด
เจ็ดโอ้ยได้สิบเจ็ดหน่วย
มาบายพึ่ง
เฮ้ย ดีครับพี่น้อง
ไปแล้วปะ
อีกกองเอ้เลย
โอ้สิบเจ็ดหน่วยพี่น้องทั้งเปิด นะครับ โอ้ยสิบเจ็ดไข่
เบิ่งที่ละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนี่ก็สามารถเกิดดีค่ะแกบ่มีหมองใจแล้วพี่น้อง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  ดีคัก
สิบเจ็ดไข่พี่น้อง คนขี้ลุกดีวะ
ดีดีดี
ยังไม่มือ
ดีตัวหาเหลียวลงมาเรื่องไหลสายอยู่
เบิ้งเบิ้งกระตายพี่น้องหล่นแล้วครับเต็มตาเมือนบ่เห็น
ตามือเต็มตามือแล้วพี่น้อง
อ่าเต็มตาเมือนแล้วพี่น้องเต็มตาเมือนแล้วไปลุยต่อ
ไปไปต่อ
ทำกระช่างพวกแก้วแล้ว
ถือถือถือ
เอาแล้วพี่น้องครับ
มือเศร้าโอ้มือเศร้างามมึงเนี่ยมือเศร้า
ทำมืดเบื่อตาแล้ว
เออ
งาม
โอ้ย
ที่ไหนกูโมเนาะใหญ่หญิงเนาะ
เข้ามาตั้งจุ่มกันเข้ากับทายรูปบัตร โอ้ยพี่น้องเมื่อยมวนดีหลาย บ่เคยหาเห็ดคำป่านนี้ยักเดียวมื้อนี้จักโมงแล้วนี่ห้าโมงแล้ว
หาโมงกว่าจะหกโมงละ
ป๊าดบ่อยากเมื่อเพราะว่าเห็นเห็นหลายไงมวนแฮงเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่า เอ้
ยา เตรียมกระต้ามาทุก
ย
เขายังไง
คน
โอ้
กูโมอะ
เฮ็ดไปเนี่ยเฮ็ดไปเนี่ยบอกเขาจะได้มัน
อันนี้เห็นคุณพ่อสองตานี่
โห
สองตานี่เห็นคุณพ่อ
โหดเกินไปพอละ
คุณพ่อมันก็มู อันนี้ของวัดยาวนะคะอันนี้ของเจเยงอันนี้ของย่าเยียงอันนี้ของย่าแต้วโอ้ยได้ผู้ละตาหมดทุกคนพี่น้องจะเป็นหมานจะเป็นดีหลาย
อ่า
ถามย่าได้ย่ามวยหรือมวน
โหดกัน
มวนมวนเนี่ยยายมวน
มันเกิดดีหลายพี่น้องอย่าไป
ชอบ
เออแต่หลายแล้วได้หลายกว่าคู่มือเลย
ปลูก เกิดอยู่ต้นกฐินในร่องกัน
มันเกิดดีเดือปลูกเฮ็ดว่าซั่น
จะไปปลูก
เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะถือว่าวันนี้คือหมานสุดๆหมานก็คู่มือเลยใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนล ด้วยคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ